มีที่ดินแต่ไม่มีเงินลงทุน บางคนครับมีเงินลงทุนแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นปลูกโกโก้ในที่ดินใครยังไง ติดตาม อี พี นี้เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องของคนมีเงินกับคนมีที่ดิน คนมีความตั้งใจกับคนที่ไม่มีใครทำงานให้ มาพูดคุยกันครับ สวัสดีครับผู้ชมรายการ CACAONOMIC ครับ อี พี ที่แล้วครับผมพูดถึงคนที่มีเงินมีที่ดินนะครับควรจะลงทุนในการปลูกโกโก้ซึ่งจะเป็นพืชแห่งอนาคตที่จะทำให้คุณ return เงินได้ภายใน สี่ ปี และทำให้ธุรกิจและรายได้ของคุณนั้นมีรายได้ที่ยืนยาวในแปลงโกโก้ของคุณเอง ก็ยังมีหลายท่านครับโทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามครับบอกว่าคุณหนุ่ยครับผมมีที่ดินแต่ผมไม่มีทุนในการทำโกโก้ทำยังไงจึงจะให้มัน match กันแล้วก็ประสบความสำเร็จ ซึ่งไอเดียนี้นะครับมันเป็นโมเดลที่ผมกับบริษัทผมเนี่ยคิดเอาไว้แล้วครับว่าจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุด ประเทศไทยเราครับมีทรัพยากรที่เยอะมาก เรามีที่ดินในการทำเกษตรถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านไร่ครับ เพียงแต่ทรัพยากรเหล่านี้ไม่ได้ถูกจัดสรรให้มันเหมาะสม และก่อให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดครับ มีหลายท่านเลยนะครับที่โทรเข้ามาปรึกษากันนะครับ ก็บอกว่าโอเค หลังจากที่ฟังคุณหนุ่ยเนี่ยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับโกโก้ เกี่ยวกับมูลค่าของโกโก้ เกี่ยวกับอนาคตของโกโก้เนี่ยเขาก็พอจะมีทุนครับ แต่ว่าเขาขาดครับทรัพยากรที่จะทำยังไงที่จะมีคนดูแลในแปลงบางท่านไม่มีเวลาเลยครับ แต่อยากลงทุน ผมก็เลยบอกว่าธุรกิจเกษตรในประเทศเรานะครับ จริงๆ ถ้าผ่านการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยมันสามารถทำให้เรายั่งยืนได้ ความมั่งคั่งนี้นะครับ มันจะต้องมีองค์ประกอบในส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากทุนแล้วนะครับ ความเป็นผู้ประกอบการก็มีส่วนสำคัญ มีหลายท่านครับที่มาของานทำบอกว่าอยากจะเป็นคนดูแลสวน เพราะว่าชีวิตชอบสวน อยากจะสร้างสวน แต่ว่าไม่อยากจะครอบครองเป็นเจ้าของที่ดิน แบบมาหางานทำก็มีครับแบบที่มีเงินอยากลงทุนในธุรกิจโกโก้ก็มีครับ เป็นเจ้าของที่ดินแต่ไม่มีทุนก็มีครับ เพราะงั้นทำยังไงดีล่ะครับ ที่จะทำให้ผู้มีความต้องการแต่ละอย่างมาแมทมาเจอกันได้ ก็ดีใจนะครับที่รายการ CACAONOMIC เป็นศูนย์กลางให้ผู้คนที่ตระหนักคิดคิดได้มองออกและอยากจะร่วมกันทำให้โกโก้เป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยผมเองครับจากประสบการณ์ที่เล่ามาหลาย อี พี แล้วนะครับ มองเห็นตลาดมองเห็นปัจจุบันมองเห็นอดีต และมองเห็นอนาคตเกี่ยวกับอุตสาหกรรมโกโก้ โดยเฉพาะในประเทศไทยครับ คนมีทุนแต่ไม่มีที่ดินก็สามารถทำโกโก้ได้ครับ วันนี้ผมมีการปรึกษาพูดคุยนะครับกับทนายความนะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆ เพื่อที่จะทำยังไงให้เจ้าของที่ดินที่ไม่มีทุนได้ร่วมกันสร้างโกโก้ให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ ซึ่งมันสามารถทำได้หลายวิธีเลยครับไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาร่วมกัน Joint Venture กับเจ้าของที่ดิน นักลงทุนและแบ่งปันผลผลิตกันทำสัญญาร่วมทุน แบ่งปันผลประโยชน์ในระยะที่ผลผลิตหรืออาสินในที่ดินนั้นออกผล หรือจะแบ่งรายได้ผลผลิตออกเป็น fixed return ทั้งหมดนี้สามารถบริหารจัดการได้ครับ เพียงแค่เราเคารพและเข้าใจและทำสัญญาที่รัดกุมนะครับจำเป็นจะต้องให้บริษัททนายสำนักงานทนายมีส่วนร่วมในการทำสัญญา ผมมองว่าให้มืออาชีพบริหารจัดการดีกว่าครับ เร็วๆนี้ผมก็มีนะครับระหว่างเจ้าของที่ดินนะครับแล้วก็นักลงทุนที่จะทำให้เขาเจอกัน ซึ่งผมคิดว่าการ merge กันของธุรกิจทำให้ประสบความสำเร็จได้ครับ ตอนนี้ผมเห็นไปถึงภาพที่เจ้าของเงินทุนครับจับเจ้าของแปลงที่ดิน สามารถเกื้อประโยชน์ด้วยกันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด เช่นเกษตรกรก็มีความสุขในแปลงปลูก นักลงทุนก็รอวันที่ผลผลิตเขาเติบโต ซึ่งสามารถเดี๋ยวนี้ครับสามารถมองผ่านกล้องออนไลน์ได้ เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดที่ใช้โซลาร์เซลล์ก็สามารถเชื่อมต่อให้เห็นถึงการลงทุนได้ โมเดลนี้ครับมีเกิดขึ้นแล้วในเมืองนอกครับผ่านตัวแทนกฎหมายทำสัญญาที่ได้รับความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ผมเองก็มีแนวคิดนี้ครับว่าจะเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาหานักลงทุนและหาเจ้าของที่ดินมาเจอกัน ถ้าร่วมกันได้แบบนี้ครับก็จะเป็นโอกาสทองของผู้ที่ต้องการโกโก้ในตลาดโลกสำคัญที่สุดครับเปิดใจศึกษาเคารพในข้อสัญญา ผมว่าการรวมกันเป็นผู้ประกอบการตัวนี้สำคัญและเข้มแข็งแข็งแรงครับ อีกหนึ่งโมเดลนี้น่าสนใจนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นได้จริง ใน part ของนักลงทุน คุณไม่ได้แค่เอาเงินไปต่อเงินครับ แต่คุณกำลังสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้เกษตรกร และพัฒนามูลค่าทางเศรษฐกิจของโกโก้ไทยได้ด้วย ผมมีหลายคนครับที่นำโฉนดที่ดินมาให้ดู แต่ยังไม่มีความพร้อมทางด้านเงินทุนกำลังมองหานักลงทุนที่มีความต้องการที่จะทำรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว ผมเชื่อว่าการลงทุนให้กับเจ้าของที่ดินคนที่สนใจปลูกโกโก้ เขาพร้อมจะดูแลเงินของคุณให้งอกเงย อย่าปล่อยให้เงินของคุณนอนหลับอยู่ในบัญชีครับ ถ้าคุณสนใจลงทุนในฟาร์มโกโก้ แม้ไม่มีที่ดินของคุณเอง ให้ตัวกลางครับที่จะรวบรวมผู้ประกอบการ และเรามาทำสัญญาอย่างมืออาชีพ เพื่อป้องกันความเสี่ยง เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ผมว่าโมเดลนี้น่าสนใจนะครับ ระหว่างคนมีเงินกับคนมีที่ดิน และเรามาสร้างมูลค่าร่วมกัน ยินดีและพร้อมมากๆนะครับ ที่จะให้คำปรึกษาไม่ว่าคุณจะมีที่ดินแต่ยังไม่มีทุน หรือคุณเป็นนายทุนและต้องการที่ดินในการปลูกโกโก้ และพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ